มีแม่ลูกอยู่คู่หนึ่ง แม่ทำอาชีพกรรมกร พอวันตัดรอบเงินเดือนออก ก็จูงมือลูกชายไปตลาด ผ่านร้านขายส้ม ลูกชายก็นึกอยากจะกินส้ม แต่ด้วยความที่แม่รีบเดินตลาด เพราะกลัวว่าเหล่าเจ้าหนี้ที่แม่เคยติดเงินเอาไว้จะตามมาทวง เงินที่ออกมาเพียงร้อยห้าสิบบาท ก็พอเพียงแต่จะซื้อกับข้าว แค่ไม่กี่มื้อ ก็รีบจูงมือลูกผ่านร้านขายส้มไป จนมาซื้อข้าวกับแกงข้าวถุงหนึ่ง แล้วก็เลือกแกงอีกสักอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่ต่างออกไปจากทุกวันนะครับ พอแม่เลือกข้าวกับแกงเสร็จ เสียงด่าจากแม่ค้าขายข้าวแกงก็ดังลั่นเลย เขาด่าแม่ครับว่าเมื่อไหร่มึงจะใช้สักทีล่ะ ติดอยู่นั่นแหละ มึงจ่ายจ่ายมาให้หมดนั่นแหละร้อยห้าสิบบาท เด็กน้อยเห็นหน้าแม่ว่ามีสีหน้าตกใจมาก เขาก็รีบเอาเงินทั้งหมดในมือให้คนขายไป แล้วก็รีบจูงมือลูกออกไป ลูกก็รู้ว่าแม่อาย พอเดินขากลับไป พอผ่านร้านขายส้ม ลูกก็กระตุกมือแม่ แม่แม่ หนูอยากกินส้ม คุณรู้ไหมครับ แม่ไม่พูดอะไรสักคำ แม่ได้แต่ร้องไห้ แล้วหันมาบอกว่า แม่ขอโทษนะลูก แค่เงินห้าบาท แม่ยังไม่มีปัญญา ซื้อส้มให้ลูกกิน ลูกก็รู้สึกว่าเป็นตัวปัญหา แล้วก็บอกแม่ว่า หนูไม่เอาแล้วส้ม ไม่เอา แม่อย่าร้องไห้ <laughs>